ครับผมพายกลับมาแล้วครับวันนี้ครับจะมา reaction เพลงของน้อง saran บ้าง ไม่ได้ reaction เพลงของน้อง saran มานานมากแล้วนะครับผมก็มาเอาใจแฟนคลับ saran นิดนึงนะครับก็เป็นหนึ่งแรปที่มีคุณภาพมากๆนะครับของประเทศไทยนะครับ Guys, today I am going to reaction Saran. Saran is uh, one of the best rapper in Thailand and they are new generation of rapper from the rapper um, season two, I think, in Thailand that will contest uh, the young generation to be rap on the stage นะครับ แล้วก็วันนี้พี่พายจะมา reaction เพลงของ saran ชื่อว่ามากกว่ารักนะครับผม น้องสุวิจักรชูหนูบอกว่าเพราะมากนะครับ is มากกว่ารักนะครับ song is มากกว่ารัก request from สุวิจักรชูหนูนะครับผมกด subscribe ให้พี่พายด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมเพลงนี้กันเลยนะครับ ไป let's go.
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
อ่า
ฉัน
ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต
ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม
เอามีแรปมีแรปมีแรป
ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ๋อบางทีผมแย่
อืม
ชอบทำตัวหน้าถีบผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อย เธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีก ผมก็เลยเลือกที่จะฆ่า beat มือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติก เอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีก ผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่ะสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์และก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาถึงมันไม่ใช่บีเมอร์เอาที่แค่เราเข้าใจไม่ต้องใช้หรอก inner ผมมีความสุขจนตาแตก อยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ ผมไม่เคยที่จะอดยิ้มเอาความเครียดทั้งหมดทิ้ง ลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ด้านในงานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ
อืม
บางวันผมน้ำตาแฉะเพราะว่าคิดถึงคนที่เคยตามแต่ไหลผม
เพราะมาก
เทโค้กใส่ผงเธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่เธอต้องน่ารักใส่ผมในทุกๆวันใหม่
มากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่า
เพราะเธอคือทุกอย่าง
ที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจก็คือเธอ
จากนี้ ใจก็คือเธอ จบแล้ว every breath for you ทุกอย่างเพื่อเธอมากกว่ารักอ่าตอนแรกเลยอะที่ก่อน reaction ก็คิดว่ามากกว่ารัก คือคุ้นๆชื่อเพลงมากกว่ารัก แต่ว่าคิดว่าอ่าจะเป็นเพลงใหม่ของ saran ที่มาแต่งเอง แต่ว่าอ๋อ saran เอามา cover นะครับ แล้วก็มาเป็น remix version ก็คือเอามาแรปเองด้วยนะครับ เพลงนี้ก็โชว์การแรปนะครับ ในสไตล์ของ saran ในการเอาเพลงของคนอื่นมา cover และร้องได้เพราะมากนะ น่ารักมากจริงๆ BlackHeart นะครับผม ก็ดีอ่ะ ดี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  ก็เพิ่งเคยได้ฟังเหมือนกัน เอาจริงก็เกือบทุกเพลง เพราะฉะนั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่ดูเพลงอะไรก่อนเลย ก่อนที่จะมา reaction เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าใครขออะไรมาใช่ไหมครับ ก็จะไม่เปิดดูก่อน จะมาดูตอนที่ทำคลิปจะได้มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ เซอร์ไพรส์มากที่เรารู้สึกว่า saran ก็สามารถร้องเพลงที่เป็นแนวแบบว่าป๊อปได้ แล้วก็ร้องได้ดีด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะไปดูเพลงใหม่ของ saran กันบ้างนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆว่า saran มีเพลงใหม่แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวไปคลิปไปดูคลิปต่อไปเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณน้องสุวิจักรชูหนูด้วยนะครับ ที่แนะนำเพลงนี้มานะ โอเคครับ ไปเจอกันอีกเพลงหน้าของ saran เลยครับ สวัสดีครับ